ทุกคนเราพามาที่นาสารงานเงาะโรงเรียนภูเขาสวยมากที่นี่เขาจะแบบว่าจัดงานตรงแถวเขาเรียกว่าคลองฉวางหรอแต่ทิวทัศน์เขาสวยนะที่นี่ก็จะเป็นเมืองอุทยานเป็นเมืองที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะฮะแต่คนจะไม่ค่อยมารู้จักกันอย่างง่ายดายแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตเนาะดูที่สวยมากทุกคนนี่หกโมงเช้าเลยนะ วันนี้เป็นวันเปิดงานใหญ่ด้วยนะเรามาถึงแต่เช้าจริงๆมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วแหละเราก็หาที่นั่งทำนู่นทำนี่ไปจนถึงเช้าเห็นไหมเลิศไหมลุยไหมอ่านี่งานเขาเลิกกันแล้วนะทุกคนตั้งแต่เมื่อคืนเขาก็เลยเก็บกวาดแต่เราพามาดูตามรอยงานก่อนที่จะเริ่มวันใหม่นะฮะนี่ฮะ งานของเขากลางคืนจะคนจะเยอะมากงานยิ่งใหญ่อลังการมากวันนี้ตั๊กแตนชลดาก็มานะฮะทุกคนพาเดินก่อน นะฮะพาเดินรอบงานทุกคนจ๋าบางทีมาแล้วเข้าไม่ถูกนะมีเข้าได้หลายทางเวทีเขาอยู่ด้านในแล้วก็ดูแต่ว่าเงาะนี้อาจจะบอกตรงๆว่าน้อยนะ ปีนี้ก็บอกเงาะน้อยฉะนั้นการจะมาซื้อเงาะเนี่ยอาจจะผิดหวังนิดนึงทุกคน ไม่รู้แหละก็มาดูวันต่อวันแล้วกัน แต่เขาบอกว่าปีนี้มันแรงไงเงาะก็เลยออกน้อย นี่ฮะทุกคนเห็นไหมจะมีสะพานข้ามคลองฉวางแล้วก็งาน เลียบคลองอย่างเงี้ยฮะ พามาดูนะฮะ นี่ฮะเขาจะเดินไปอย่างเงี้ยทั้งคืนตอนกลางคืนก็จะเปิดนี่ก็ปิดเห็นไหมฮะ ร้านค้าเขาก็ปิดแล้ว นี่คลองสวย จะได้กินปลาเมงไหมล่ะมางวดเนี้ยปลาเมงรู้จักไหมคล้ายๆปลาดุก เป็นปลา มีเฉพาะแถวสุราษฎร์ เพื่อนบ้านก็มีแต่ของเราจะมีเยอะที่สุราษฎร์ที่นี่เลยนาสาร เนี่ยเรียบคลอง คลองสว่างก็สวยดีนะฮะ อืม แต่เนี่ยเขาสร้างให้มันเสร็จๆก็ดีเนาะเอาออกจากก้อนหินเนี่ย สะพานก็ยังสร้างไม่เสร็จดี นี่ฮะ กลางคืนก็ก็เปิดแสงสีสัน colorful ทุกคน เราเข้าพักอิงฝายรีสอร์ทที่ดีที่สุดของนาสาร ต้องบอกว่าดีที่สุดทุกคนนะฮะ แต่ว่าอยู่ไกลไปนิดนึงประมาณสี่กิโลกว่าๆจากสถานีรถไฟประมาณไม่เกินห้ากิโลเขาบอก นี่ฮะน้ำสวยมาก แต่โรงแรมเต็มรีสอร์ทเต็มช่วงงานเนี่ยปีละครั้งยกให้เขาไป นะฮะ ตรงรอบๆใกล้แถวเนี้ยจะจะเต็มฮะโอเคไม่โอเคก็เต็มฮะเพราะว่าเขาขอพักไว้ก่อนคนเยอะนะฮะมาปีละหนงานสิบสองวันสิบสองคืน นี่ฮะคลองฉวาง อืม ผู้น้ำใสเนาะ นครศรีธรรมราชหรือสุราษฎร์ธานีล่ะทุกคนสุราษฎร์นะ คลองฉวางจริงๆฉวางอยู่นครศรีแต่ที่คลองฉวางอยู่สุราษฎร์หรอ ทุกคนลองศึกษาใหม่เดี๋ยวนี้ และบอกด้วย ทุกคนฝากด้วยนะบางคนดูคงดูคลิปเนี่ยไม่ยอมกดแชร์ไม่ยอมเปิดกดติดตามก็จะไม่เห็นแล้วก็ช่องของเราก็เติบโตช้าด้วยความที่เราไม่เคยบอกใครให้มาติดตามไม่เคยบอกให้แชร์อุ้ยดูหมาน่ารักเขามองเราอย่างเลย เนี่ยหมาอยู่ตรงสะพานเห็นไหมตรงกลางอ่ะทุกคน นะครับ น้ำใสเนาะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศคลองฉวาง ไหลมาจากอำเภอฉวางนครศรีแต่เราอยู่ที่คลองฉวางสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านนาสารสถานที่จัดงานประจำปี เงาะโรงเรียนเงาะที่อร่อยที่สุดในโลกนะฮะเป็นเงาะ GI ฮะทุกคนนี่ฮะสวยเนาะ สวยจังเลยอ่ะ อืม สวยมาก ตรงนี้เรียกว่าสะพานโค้งเหรอครับ บริเวณสะพานโค้งเขาบอก สวยอ่ะสวยนะสวยมาก สถานที่จัดงานทุกคน ซ้ายขวาเลยยาวนะฮะ ไม่ใช่สั้นๆนะฮะพื้นที่ยาวใหญ่ ทุกคนอย่าตกใจนะงานอยู่ตรงนั้นเราเดินมาเรื่อยๆจะชมเมืองไปก่อนเพิ่งจะหกโมงเราเห็นต้นเงาะค่ะอ้ามีลูกเงาะสุกอยู่ข้างบนด้วยทุกคนดูสิ นี่ค่ะ แต่นี้ไม่ใช่ต้นแม่ของมันนะ ต้นแม่ของมันอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาสารนี่มีดอกลูกเล็กลูกนี่ มีลูกด้วยทุกคนจ๋าลูกสดๆเลยแดงๆเลยเห็นไหม หลายลูกอยู่นะเห็นไหมฮะ เออน่าเก็บกินอยู่นะ หน้าเซเว่นทุกคนมีต้นเงาะด้วย หายากนะฮะที่หน้าต้นโรงเงาะโรงเรียนจะมาขึ้นอยู่หน้าเซเว่นแบบนี้ เมื่อกี้เราเก็บเงาะกินแล้วนะทุกคนอยู่ในคลิปนี้ค่ะ อร่อยมากขนาดลูกเล็กๆสุกแดงนะฮะคาต้นเลย มันสดนะฮะแล้วก็ร่อนกรอบค่ะ เงาะโรงเรียนที่นี่จะอร่อยไม่ซ้ำใครอร่อยที่สุดในโลกเลยทุกคนที่อื่นไปปลูกนี่ก็ไม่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 ดินมันคนละแบบ นะฮะเป็นเงาะ GI ฮะบอกพื้นที่ได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นเงาะโรงเรียนนาสาร ทุกคนแยกไม่ออกนะ นะเราไปกินเงาะที่อื่นเดี๋ยวนี้มันไม่อร่อยอ่ะมันดูแบบ สักแต่ว่าหวานแล้วก็ฉ่ำน้ำกระจายอะฮะ ทุกคน นี่ฮะเราเกือบไปผิดทางเขาบอกถ้าโรงเรียนบ้านนาสารจะไปทางซ้ายถ้าโรงเรียนนาสารเฉยๆไม่มีคำว่าบ้านใช่ไหม ว่าอันเดียวกันไหมแต่เขาบอกว่าถ้านาสารที่มีต้นเงาะจะต้องเลี้ยวขวาแต่เมื่อกี้เราถามทางอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่า บ้านนาสารไปทางนี้ แต่เราไม่ได้บอกเขาว่าจะไปหาต้นเงาะไงฮะ ถ้าจะไปหาต้นเงาะอีกคนหนึ่งก็เลยบอกว่าให้มาทางนี้ อ่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าหน้าตาต้นเงาะจะเป็นยังไงที่เป็นต้นแรกของประเทศเลยที่ดังไปทั่วโลกทั่วไทยเอากิ่งพันธุ์ไปแพร่แต่อร่อยไม่แซ่บเท่านาสารแห่งนี้ใครจะมากินเงาะอร่อยที่สุดในโลกต้องมาที่บ้านนาสารดูบ้านหลังนี้สวยเนาะ อืมน่าอยู่มากเลยทุกคน นี่ฮะจะมีขนมน่าทานเนาะขนมจีนแกงใต้ นี่ฮะว้ายนี่นี่นี่ ขนมจีนแกงใต้ น่าทานมากเลย ขนมข้าวเหนียว นี่ฮะทุกคน เราเดินตามหา ตามหาเงาะต้นแรกของประเทศคุณป้าต้นเงาะอยู่ไหนต้นเงาะต้นแรกอ่ะ ต้นเงาะนาสารอ่ะ เดินตรงเลี้ยวซ้ายเหรอ ซ้ายหรือขวา ซ้ายก็ทางนู้นสิ ขวาทางนี้นะ ขวาใช่ไหม มีสะพานโค้งต้นต้นนั้นเลยเหรออยู่หน้าโรงเรียนเลยเหรอ โอเคขอบคุณมากครับ มา เมื่อกี้เรามีซอยเลี้ยวซ้ายไปตลาดนะฮะตรงรถไฟนะฮะ เราก็ต้อง มาทางนี้ก่อน อย่าเพิ่งหาอะไรกิน นี่ทางรถไฟอ๋อมีต้นตะไคร้ด้วยเต็มอุ้ยตะไคร้เยอะมากไม่ใช่หญ้าคานะจ๊ะ นึกถึงตอนอยู่เมืองนอกอะฮะไปบ้านเพื่อนฝรั่งนะฮะไปทำอาหารให้เขากินบอกว่าต้นเงาะดูสิเขาเห็นต้นตะไคร้เขาตกใจเขาบอกว่าเราไปตัดตะไคร้มาทำอะไรมาแกงอ๋อต้มยำให้เขาเขาบอกอ้าวเป็นเป็นตะไคร้ lemongrass หรอเขานึกว่าเป็น weed เป็นหญ้าคาเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าหลังบ้านเขาว่ามีพุ่มตะไคร้ นี่ฮะต้นเงาะแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะฮะ ต้นแรกไม่ใช่ต้นนี้ฮะทุกคน ต้นแรกที่เราตามหาต้นดั้งเดิมกิ่งพันธุ์แม่กิ่งพันธุ์นะฮะยังไม่ถึงนะฮะ อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์อุ้ยมีต้นทุเรียนด้วยว้ายมีลูกทุเรียนด้วยทุกคน อืมงามจังเลย นี่เงาะเขียวค่ะ เงาะเขียวเขียว นี่ก็เงาะนะฮะเต็มเลย ไปไปหาต้นแม่มันก่อนต้นแรกที่ยังเหลืออยู่มีชีวิตอยู่ ที่ชาวมาเลมากินแล้วมาบ้วนทิ้งเอาไว้ฮะ นะฮะเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว จนเกิดตำนานเงาะนาสารที่อร่อยที่สุดในโลกป่ะเดี๋ยวเราพามารีบไปกันมัวแต่พูด ทางรถไฟเลียบมาเลยนะฮะแต่สถานีรถไฟ อยู่ตรงนี้นะทุกคนนาสาร เราต้องเดินมาตรงนี้เหรอโอ้มีสะพานโค้งๆตรงนี้เขาบอก ป่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า